สวัสดีครับผมช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมที่สวนผมระดับน้ำก็เริ่มลดลงนะครับแต่บางจุดก็ยังมีน้ำขังอยู่ก็ทำให้ไม้ผลบางชนิดไม่สามารถอยู่ได้นะครับก็มีใบเหลืองระบบรากเสียหายก็ตายไปคลิปนี้ก็เลยจะมาแชร์แนวคิดแชร์วิธีการในสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับว่าเราควรวางแผนปลูกอย่างไรบนพื้นที่ น้ำท่วมขังหรือน้ำหลากมาตามฤดูกาลนะครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นเฉพาะฤดูฝนโดยเฉพาะในช่วงที่ผมกำลังทำคลิปนี่แหละช่วงประมาณเดือนกันยาตุลา2 เดือนนี้ต้องระวังนะครับการที่เรามีพื้นที่อยู่ ข้างห้วยข้างตลิ่งลำธารหรือเป็นพื้นที่ต่ำที่น้ำสามารถท่วมขังได้ในฤดูกาลที่มีน้ำหลากหรือฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะฤดูฝนนะบางปีก็แทบไม่มีฝนบางปีก็ฝนตกหนักแนวคิดของผมเนี่ยเกิดจากพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับพื้นที่ที่โดนน้ำหลากไปนี่แหละก็คือผมจะปลูกพืชระยะสั้นก่อนหรือหลังฤดูน้ำหลากก็คือหลังเดือนตุลาคมพอฝนเริ่มจางๆซะหน่อยก็จะเริ่มปลูกพืชระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นพวกฟักทองแล้วก็พวกถั่วแล้วก็พืชผักอีกหลายชนิดที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่จะย่างเข้าฤดูหนาวนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะปลูกก่อนนะครับจะเห็นว่าแปลงนี้เนี่ยมันเป็นฟักทองนะครับเป็นสวนฟักทองเก่าซึ่งผมก็ได้เก็บออกไปแล้วน้ำก็มาพอดีก็ทันนะครับผมปลูกตอนนั้นช่วงประมาณเดือนมิถุนายนก็คือรู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันจะมีน้ำหลากเข้ามา ทุกปีนะครับผมวางแผนแบบนี้ก็คือปลูกพืชระยะสั้นไปก่อนแล้วก็เอากล้วยไปเสริมไว้นะครับต้นกล้วยก็ยังอยู่ต้นกล้วยเป็นพืชที่ น้ำขังแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ยอยู่ได้นะครับแต่มะละกอนี่อยู่ไม่ได้นี่ก็คืออีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่มีพื้นที่แบบนี้นะครับมีพื้นที่อยู่ติดกับข้างตลิ่งลำธาร หรือในแต่ละปีเนี่ยจะมีน้ำท่วมน้ำหลากเข้ามา ก็ลองใช้วิธีนี้ดู วิธีที่2ก็คือการปลูกไม้ผลหรือไม้ยืนต้นในพื้นที่แบบนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้ปลูกห่างกันไว้นะครับซึ่งที่สวนผมก็ปลูกไว้อยู่นะมันก็ยังอยู่นะครับมันไม่ไปไหน ระยะห่างที่ปลูกก็คือ6เมตรถึง8เมตรนะครับ ปลูกให้ห่างกันไว้ถ้าปลูกถี่กันไปเนี่ยมันจะเป็นแนวต้านน้ำมันยิ่งจะทำให้เสียหายนะครับปลูกห่างให้น้ำเนี่ยผ่านไปแบบโล่งๆดีกว่าโดยจัดแถวปลูกตามทิศทางของน้ำนะครับก็คือ จัดแถวไปเลยทิศเหนือทิศใต้ถ้ามีพื้นที่แบบนี้นะครับ ปลูกห่างกันสัก 6-7 เมตรขึ้นไปไผ่ก็เหมือนกันนะครับถ้าไผ่ไปปลูกถี่ในพื้นที่แบบนี้แล้วก็ไม่ปล่อยทางน้ำให้ไหลสะดวกก็คือไม่จัดแถวทิศเหนือทิศใต้เนี่ยมันจะเกิดแรงต้านเยอะเลยจะทำให้พืชผลให้ต้นไม้ของเราเสียหายนะครับก็คือถ้ามีพื้นที่ในลักษณะแบบนี้ที่แต่ละปีเนี่ยน้ำมันจะหลากลงมาจากทางทิศเหนืออยู่แล้วนะครับเราก็จัดแถวเหนือใต้เอาไว้น้ำเนี่ยได้ลอดผ่านอย่างสะดวกไม่เกิดแรงต้านของต้นไม้นะครับถ้าเราจัดแบบตะวันออกตะวันตกบางทีน้ำมาเนี่ยมันก็จะยิ่งเกิดแรงนะครับบางทีน้ำมาแรงๆเนี่ยมันจะทำให้สวนของเราเสียหายได้นะครับเพราะมันไปไหนไม่ได้มันต้องอัดเข้าไปในสวนของเรานั่นแหละถ้าจะปลูกไม้ผลหรือไม้ยืนต้นบนพื้นที่แบบนี้เนี่ยหรือปลูกไผ่เนี่ยก็ต้องจัดแนวต้นไม้ให้อยู่ ทิศเหนือทิศใต้ประมาณนี้นะครับให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกนี่ก็คือแนวคิดส่วนตัวของผมนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เจอวิกฤตน้ำหลากน้ำท่วมในขณะนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ